โอเควันนี้นะคะจะมารับคำท้านี่ก็น้ำนะ น้ำหมด ก็คือน้ำหมดเพราะว่า ทำน้ำหกแต่ ไม่ได้บอกพ่อกับแม่กลัวโดนด่าแล้วก็เป็นถ้วยนะคะแบบเวลานั้นก็จะขาย ก็ลูกอม ไม่ได้กินหมดเลยนะ กินแค่ชิ้นเดียว นี่เจ็บคอ กลัวว่าแบบ ถ้าไม่เจ็บคอจะไม่ทำใจ โอ้กลิ่นหอมน่ากินแม่ไอพ่อเราซื้อเบลรสนี้มาให้นะคะ ก็คือเป็น น่าจะเป็นรสส้ม รสส้มกับรสมะนาว วิตามินซีสูงแปะอะไรหรอโอ้ ทำใจ ทั้งขมทั้งเปรี้ยว ไม่ไหวจริงๆกินได้นิดเดียว ไม่มีน้ำด้วย ทรมานกู กินต่อได้ไหม เติมน้ำ อร่อยอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ บูม ตอนแรกนี่กินแบบ ซ่ามากเลย อร่อย ก็เดี๋ยวจะขอท้าต่อนะคะ อร่อยมากเลย เป็นตาแบบนี้ เป็น แบบเนี้ย รุ่นแบบนี้นะคะ จะรสอะไรก็ได้ รสเลมอน รสมะนาว รส เอ้ย เลมอนกับมะนาวเหมือนกัน รสส้ม รส มีรสอะไรอีกอ่ะ รู้แค่สองรส นะคะ ก็ขอท้าต่อ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ยกเว้น มุกนะคะ จะไม่ขอท้า สำหรับมุกที่ดูคลิปเรา เราจะไม่ท้ามุก นะคะ ก็ อร่อยมากเลยอะ ต้องอมไปอมมา มันจะอร่อย นะคะ คนที่สุกัท้าก็ มีเรา แล้วก็ซีแกม บางคนอาจจะไม่รู้นะ เอ้ย ซีแกมคนไหนวะ ก็คือส่วนมากเขาจะแบบไม่ได้มาออกคลิปกับเรา หรือว่าแบบ นะคะ เพราะว่า ซีแกมจะแบบ ไม่ค่อยได้ออกคลิปอะ คือซีแกมทั้งวันนะ ไม่ค่อยได้เล่นไลน์ด้วย แต่เรากับสุกัสนี่จะเล่น ไลน์ทุกวัน แต่วันอาทิตย์นี่ก็จะแบบเคลียร์งาน เขาก็บอกว่า อร่อยมาก ชอบ ก็อยากจะบอกว่ารับคำท้าแล้วนะ คนที่ดูคลิปนี้หรือคลิปเราอยู่จะขอท้าต่อ แต่ไม่ท้ามุกนะ มุกห้ามทำ บ๊ายบาย อร่อย